นี่ <laughs> ช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้ เราไปซื้อขนมไม่ได้ เราก็ต้องสั่งออนไลน์มาเท่านั้น วันนี้จะเป็นอะไร สั่งไปหลายอย่างเลย ไม่รู้ว่ากล่องนี้คืออะไร มาลุ้นกัน <laughs> ไม่ใช่กล่องสุ่ม แต่ก็ต้องลุ้นเพราะว่าอะไรจะมาก่อนมาหลัง <laughs> มาดูกันว่ามันคืออะไร ขนมจะเยียวยาให้เราหาย ว้าวแฮ่แดงเต็มกล่องเลยจ้า มันเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสาหร่าย <laughs> สาหร่ายเต็มกล่องเลย
มีรสอะไรบ้างอ่ะ
ทั้งนั้น สามสี่
หนูชอบกินรสต้มย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามห่อ โย่ กินให้จุกๆไปเลยจ้า
ำขอกินต้มยำ
โอ้ แตกหมดเลย แต่ไม่เป็นไร ก็มันก็ยังอยู่ในนี้ มันแตกมันก็ยังอยู่ในนี้ ขอกินต้มยำหมอ อ่านี่ต้มยำ มีรสต้มยำรสกุ้ง อ่ะ รสต้มยำรสกุ้งรส honey butter ต้มยำรสกุ้ง honey butter เอาจำได้ว่าสั่งมาหลายรสกว่านี้ จำได้ว่าสั่งรสทุเรียนมาด้วย
ฮะ
เออนี่ไงรสทุเรียนมะพร้าว
มีด้วยเหรอ
เออเอาปิดเอารสอะไร ทุเรียนมะพร้าวนะ <laughs> มีห่อเดียวสั่งมาห่อเดียวมัน มันก็อร่อยแต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบกินแต่ก็สั่งมางั้นแหละ
หนูอยากให้แม่ทำกล่องสุ่ม
กินทุเรียนมะพร้าวกินรสทุเรียนมะพร้าวคือกลิ่นแรงมาก กล่องสุ่มอะไรเหรอ อืม honey butter น้ำผึ้ง อร่อย หาของทุเรียนนะ ยังวะ
เอาทุเรียนไหมไม่
กินเหมือนน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ทุเรียน ไอติมทุเรียนที่แบบรถเข็นอะ ไม่ใช่
หนูขอกิน
อร่อยอืมอร่อย honey butter ไหนชิมต้มยำเฮียเลย
ต้มยำหนูเคยชิมแล้วอร่อยดี
ชิมหน่อยอืมแซ่บเค็มเปรี้ยวอร่อย เอาไหม
อ่ะแลกกัน
เปิดกินไม่ได้ เผ็ดเบาๆอืมอร่อย
อร่อยมาก
ขนมจะเยียวยาให้เราหายเอง หายเร็วๆนะคะคนสวย แม่ด้วย <laughs>